วันนี้เราจะมายิงอันโน มึงรู้จักรู้ไหมเฮ้ยไอ้พวกเวน อันโน กูเจอกูได้ไอ้สัตว์ไป ไอ้ดิคุณไม่ต้องรู้แล้วไอ้ห่าเอ้ย เจอกูได้ สักเอาใส่มือนี่ มันยอดมากเลย แปะ แล้วก็คนที่อยู่ในระยะกลางร้อยล้านรัศมี เห็นไหมครับนี่เป็นไง ยิงสลับแผลเลย
ลาไม่โดนเลยเว้ย
เกือบโดนนะครับเกือบโดน กูได้เป็นนะฮะขวยเด็กเหี้ยโอ้ยสัตว์สัตว์สัตว์ ไม่ได้แย่งกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกเด็กกาก อุ้ย มึงยิงขึ้นข้างบนเลยอ่ะ ยิงขึ้นข้างบนเลยเหรอ เฮ้ยหลบหลบหลบไอ้หนู ไอ้เหี้ยเด็กเลว ดุนะ อ้าวไม่ใช้ชุดก่อนเดี๋ยวมึงเจอหรอก เฮ้ย โจโจ ก่อนยิงครับ มา อันนี้เสร็จแน่ โอ้ยไม่โดนด้วย เฮ้ยยิงไม่โอ้มือกูมือกู โอ้ยสัตว์ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวูป่ะ ตอนนี้เปลี่ยนที่ ไม่ได้แดกส้นตีนกูหรอก เอ้ยหลบไปเด้ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ มันเป็นคลิปที่โคตรไร้สาระเลยนะครับ เสร็จกูแน่ อ้าว ไม่ไปหลบกูจริงแน่ โย่ แอโร่ครับ ต้องทำให้มันเท่เหมือนแอโร่สักหน่อย นะครับ นี่ครับคุณจะได้เหมือนแอโร่ที แอโร่ซอฟนะฮะ เร็ว ใส่ก่อนกูใส่ไม่เป็นใส่ไว้อย่างนี้เลยอ้าว
ไอเด็กกาก
ไม่เป็นไรกูวางไว้ก่อนใครจะเลือกธนูไหนก็เลือก จริงซื้อซื้อของเหมือนในเกม เอ้ย เร็ว เร็วดิ ซื้อเกาะเยอะๆเยอะๆจัง ซื้อชุดกัน เร็ว อุ้ยช่างแม่งเลยเหี้ยถอดแม่งทิ้งเลย ดูนะครับนี่คือเกม เกม ฝึกยิงธนูสกูบาว คือโบสกูบาว โรงเรียนธนูนั่นเองสกูบาวสกูโบสกูอะไรทุย อาจารย์ โอ้ยโดนด้วย
เล็ก
โอ้ยได้เท่าไหร่ ไม่รู้ไม่ต้องนับไอ้สัตว์ นะครับคลิปนี้มันไร้สาระมากบอกซ้ำเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะเหี้ยมึง ไอ้เหี้ยอย่าโกงดิแป๊บนึง โอ้โอ้ย ไอ้เหี้ย โดนหัวกูเต็มๆเลย ไอ้สัตว์ เย็ดแหมม อุ้ย เหี้ยจริงๆเมื่อกี้เด็กเหี้ยมันยิงหัวผมนะอ่ะคลิปนี้ก็จบกันด้วยเอาละสายละชิบหายแล้วมันจะเข้าแล้ว เฮ้ยเย้ โอ้ยเย้ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไอ้สัตว์ เฮ้ยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ มันเป็นคลิปวยออย่าได้ด้วยใช่